อยู่ที่ food republic ที่เมกา บางนานะครับ ก็เขาจะเป็นคล้าย food court นะครับ แต่ว่าจะเป็นร้านๆแทนแล้วก็รวมร้านออกมา เพราะฉะนั้นราคาก็จะสูงกว่า food court ธรรมดานะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะสตาร์ทที่จานละประมาณ 99 บาท 101ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ผมไปทานนี่ครับ สั่งมาก็คือขาหมูเทียนชัยครับ ไอ้เจ้าเนี่ยครับ เจ้าตัวแรกนี่จะเป็นเจ้าหมูสับครับ หมูสับทอด อันนี้เป็นหมูกรอบก็คือเป็นหมูทอดของเขาแหละครับ แล้วก็ไส้แล้วก็หนังนะครับ เนี่ยครับ 99 บาทครับ อันนี้ไม่ 99 สิ ต้องอะไรอ่ะ101ครับ อันนี้101ไม่ 99 ครับ ก็ผมก็สั่ง option เขาไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่าย ๆ แต่ว่าก็ไม่ถูกนักนะครับ ในห้างนะครับ แต่ว่าเป็นราคาต้องบอกว่าเป็นราคาข้าวปกติที่เมกะบางนาเลยครับ ก็คืออยู่ที่จานประมาณ101นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่าอร่อยไม่อร่อยผมดูจากกลิ่นแล้วเนี่ยอร่อย <laughs> น่าจะอร่อยนะครับ ขอตัวทานก่อนครับ